ท่านเรอ่านและท่านบูปังต้งไหลายสำหรับตอนนี้ก็เป็นเรื่องขึจนไลคุยกับตั้งสองโต เธอสำหรับพระยายามตัวเล็กเ่าปู่เล็กท่านนายบัญชีตัวเล็กเร่าปู่ใหญ่ทราบตามนี้ไว้ด้วย <c oughs> ในเมื่อพระยายามกับท่านปู่ใหญ่คือปู่เล็กกับปู่ใหญ่ทั้งสองท่านสอบสวนคนที่ไปเป็นเทวดาแล้วก็พักเจบาารกจิจก็บอกว่าตอนนี้เป็นเวลาพักจะคุยกับหลาน งานต่างๆเจ้าหน้าที่ก็ทำคนที่รออยู่ให้เข้ากลุ่มตามเดิม <c oughs> อันดับแรกจุลัยก็ถามท่านปู่ว่าท่านปู่เล็กจคะคนที่ตายทุกคนต้องผ่านสำนักของคนปู่หรือเปล่าท่านปู่บอกไม่จำเป็นทุกคนลูกคนที่ตายถ้าเขานึกถึงบุญในเวลานั้นถึงแม้แจะว่าเขาจะมีบาปมาก <c oughs> แต่บาปจะไม่หนักที่สุดคือไม่ใช่นันเวืกรรมเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระหันทำร้ายสงฆ์ให้แตกกันหร,ห,รห,รห,รหรือว่าทำลายหรือหรือว่าทำร้ายพูเจ้าให้่หอบระโิตเป็นต้นคนบาปประเภทนี้แล้วก็ไม่ต้องผ่านสนันะข้องลงเหมือนกันเขาลงนรกทันสีทันใดแต่คนที่ไม่มีบาปถึงอย่างนี้บาปก็มีบุญก็มีเรื่องความชั่วก็มีความดีก็ปรากฏ อย่างนี้เขาจะก็ต้องผ่านกันลักหลงตรองสอบผนกันก่อนอย่างคนเมื่อเสรกครู้นี้ความจริงเขาทําบาปมากเวลาที่ทําบุญเขาทาน้อยแต่เวลาจะตายจริงจิตเขาก็มั่วไม่นึกถึงบุญไม่นึกถึงบาปไม่นึกถึงแต่ทุกขเวทนาอย่างเดียวฉะนั้นเจ้าหน้าที่จึงต้องนํามาสอบสวนถ้าจิตเขานึกถึงบุญเขาจะลงนรกท,ทันทีไม่ต้องผ่านกนักลง มัสนสำหรับไม่ผ่านปูนะถ้าหากว่าเขานึกถึงบุนไม่แต่อย่างเดียวอย่างเขานึกถึงว่าเราเคยเลี้ยงสุนัขเราเลี้ยงสุนัขด้วยความเมตตาเป็นนี้แล้วนึกถึงสุนัขที่เขาเลี้ยงก็แล้วกันเท่านี้เขาจะไปสวรรค์ทันท,นทีไปรับผลตามอารมณ์ที่คิดก่อนแต่นี่เขาไม่ได้นึกก็ต้องสอบสวนกันจุเล่รก็ถามว่าทําไมท่านปูเล็ยกยในอคติ บาปเขาทำมากแต่บุญเขาทำน้อยทำไมให้ไปสวรรค์ก่อนท่านปู่ก็บอกว่าเขานึกถึงบุญได้ก่อนนี่ถ้าเขานึกถึงบุญได้ก่อนถ้าเขานึกถึงบาปถ้าเขานึกถึงบาปได้ก่อนเขาต้องไปตรนนรกถ้าด้บาปเขานึกไม่ออกเขานึกได้แต่บุญบุญใหญ่เขานึกไม่ได้นึกแต่บุญเล็กคือให้ทางกับสุนัขเลี้ยงสุนัขไว้ด้วยความเมตตา <c oughs> แว่าในเมื่อเขาออกไปจากบริเวณนี้แล้วบุญทุกอย่างจะเข้ามารวมตัวเขาอย่างที่หลานเห็นแล้วเมื่อไรก็กลาบท่านโป้เล็กก็กลาบท่านโปใหญ่บอกว่าเข้าใจแล้วเจ้าค่ะก็ถือว่าอารมณ์แรกอารมณ์อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก็ตามที่เกาะก่อนตายเมื่อจิตใจเอาเจอร่างก็ไปตามกําลังของอารมณ์นั้นถ้าจิตใจนึกถึงอารมณ์ชั่วก็ไปอบายภูมิไปถึงถึงนึกถึงอารมณ์ดีก็ไปสู่สุคตินิสวรรค์จนต้น หลวงก็ท่านโป่ก็บอกเออถูกแล้วต่อไปอยู่ไรก็ถามว่าท่านโป่เจ้าค่ะหนูน่าสงสัยนี่หลานนี่ทานของท่านโป่ที่วัดท่าทรงท่านปู่ที่วัดท่าสง,ท,าท,ท,าสงท่านเล่าในทานนี่บอกว่าท่านไปเกิดโลกดำโลกหลุมดำหรือว่าดาวหลุมดำดาวหลุมดำไม่มีจริงๆไหมเจ้าค่ะท่านปป่เล็กกับปป่ใหญ่ก็หันมาถามว่าหลานคิดว่าโปขา่ของเจ้าขเขาจะโกหกอย่างนั้นเลย เทวก็บอกว่าท่านบอกว่าเป็นนิทานถทวโกกไม่ได้นิทานจะเป็นของมีจริงก็ได้ไม่มีจริงก็ได้แต่หนูสงสัยว่าอาจจะเป็นของมีจริงก็ได้ <c oughs> ท่านปู่ท้าสองก็ยอมรับว่าเรื่องราวดาวหลุมดํานี่มีจริงเทวยก็ถามว่าดาวหลุมดําอยู่ที่ไหนเจ้าค่ะท่านปู่ท้าสองก็บอกว่า,า,วาเธอขึ้นมาเนี่ยเวลานี้นั่งอยู่สูงกว่าเราดาวหลุมดําอยากจะดูไหมล่ะ จุัยก็บอกว่าอยากจะดูท่านก็บอกว่าดูตามนิ้วมือที่ปู่ชี้ไปท่านปูเล็กก็ชี้นิ้วมือไปเธอก็เห็นตามความเป็นจริงว่าโดยกำลังความเป็นทิศก็ป,ปูท่งพลให้เธอเห็นจักรวาลทั้งหมดนากาดมันลอยอยู่เป็นระยะเป็นลูกๆมันก็ลูกผลส้มอยู่เกลื่อนกลาดเป็นหมดเต็มโดยหมดคำว่าเต็มนี้ไม่ใช่หมายความว่าเบียดกัน ถ้าปูกก็ชื่อว่าผลส้มลูกเล็กจิ้วที่หลานเห็นลึกตงไปนั่นเนี่ลึกสดตามนี่มือของโปรดมันเป็นลูกมนุษย์ที่หลานอยู่แต่ความจรยนหลขึ้นมาแล้วผ่านจักรวาลทั้งหมดแต่ว่าไม่ได้สังเกตว่าขึ้นมาเร็วอาศัยความเป็นทิพย์ยังไม่สนใจวัตถุมันใช่ไหมดูไรก,ก็ต็ตอบว่าใช่เจ้าค่ะ อย่ไรก็พิจารณาบอกจักดเดชเลยว่าถามปู่ว่าจัก,กรวาลต่างๆที่มองเห็นเนี่ยความจริงมันไกลาจากสิ่งที่็นคิดลงไปมากท่านปู่ก็ยอมรับแต่ก็บอกว่าทั้งๆท,ที่จัก,กรวาลมีมากขนาดนี้ยังเล็กกว่าสวรรค์ชั้นจารุมาราที่นั่งอยู่นี่มากท่านก็จะบอกว่าใช่ในบึงแดนที่จัก,กรวาลทั้งหมดลอยลอยกาทั้งหมดนั้น ซึ่มีอยู่ทั้งหมดจะมาเทียบกับทเทอสวรรค์เช่นจาตุลมาลก็เทียบไม่ได้สวรรค์เช่นจาตุลมาลัชกว้างขวางใหญ่โตมากกว่าเย,ย,ยอะแยะท่านตูลก็บอกว่าหน้เห็นลูกฝนส้มที่มันลอยอยู่เหนือมนุษยโลกไหมความจริงต้องผ่านไปหลายสิบชั้นท่านเอเธอก็บอกว่าเห็นท่านก็เลยบอกว่าพอส้มที่เยื้องทางได้เนที่ตะวันตกนิดหน่อยที่โตวกว่าโลกมนุษย์นิดหน่อยนั่นคือดาวพระจันทร์ ถ้าดินเลยออกมานิดหนึ่งตรงขึ้นมานี่เป็นดาวอังคารเยื่นไปทางทิศตะวันตกมากหน่อยใกลสดน้อนดาวใหญ่นั่นคือดาวพระศุกร์ถ้ายื่นขึ้นมาทางด้านขวามือนิ่นิดหน่อยก็ไม่ไกลนักที่ใหญ่โตมาก,ก็นดาวพฤหัสกลงว่า,มาเมื่นชี้โดนดาวให้โดูโลกมนุษย์นเล็กนิดเดียวแมะจุัยก็ถามว่าดาวดำไม่เจ้าค่ะ ดาวหลุมดาอยู่ที่ไหนถขาก็บอกว่าต้องถอยหลังที่มาหลานถอยขึ้นมาสูงขอบจัก,กรวาลคําว่าขอบจัก,กรวาลหมายว่าจักรวาลจัก,กรวาลของอากาศอห็นจัก,กรวาลของอากาศที่ลงมาจากสวรรค์จะประทะบุดนั้นก่อนถึงก่อนจะตกดุดสูงสุดดาวหลุมดำนี่อยู่ในเขตนั้นเขาก็ชี้ให้ดูก็เห็นเบื้องล่างดําแต่เบื้องข้างบนเขียว็จีเป็นป่าทึบ ก็มีมีทะเลมีมาหาสมุทรแต่เห็นไม่โตนักก็อยู่ไกลกัน <c oughs> <c oughs> แล้วตานลุงก็ท่านปู่ก็ชีด้ดูด้าด้านโน้นทางด้านทิศตะวันออกจะมีดาวดวงใหญ่ๆอสองดวงเรียงข้าไปจะไม่อยู่กันไม่ไกลไม่ไกลนักทางจากมนุษย์โลกประมาณดาวพะศุสระหว่างดาวมนุษย์กับดาวพุกรสเนี่ยดาวก็สองดวงห่างไปจุดระยะระยะเท่า,านั้นห่างไปโยนและเท่านั้น แต่ว่าสองดวงนัก็ใหญ่มากใหญ่โตมโหลานมาก <c oughs> ถ้ามีบริเวณความกว้างก็ใกล้ๆก,กับดาวหลุมดำแล้วาดาวหลุมดำมนสภาพแตกต่างจากเขาแน่นคือว่าตรงกลางมันเหมือนเหมือนก็ส้มผ่าตัดครึ่งมันเหมือนกับกระทะความกลางเป็นโพรงข้างบนเป็นพื้นที่พบ ด้านบนเป็นพื้นที่เพราะเป็นที่อยู่ของคนมีแผ่นดินมีความหนาของดินไหลยโยดเฉพาะด้านล่างเป็นหลุมเมื่อมองลงไปชัดกระตากวรามีดวงดาวต่างๆที่ลอยเข้ามาใกล้ก็ไหลเข้าไปในท้องของดาวดาวถุงดําท่านลงก็เชื่อดูด,ดาวที่ไหลออกดาวที่เข้าไปก่อนไหลออกดาวที่ไปหลังไหลเข้า ดานจิดาวที่เข้าไปก็เห็นสภาพการไหลวนพอเี๋ยงนั่งโดยตรงนั้นไม่ต้องเข้ามาจิงดาวแอ้จุัยก็ถามว่าดาวหลุมดําจริงๆเป็นสิ่งที่มีคนและสิ่งที่มีโทษแต่ก็ตาบว่าขึ้นชื่อวดาวเป็นเพื่อนที่พบจะเป็นโลกโลกหนึ่งเขาจะเรียกว่าโลกตัดโลกส้มตัดก็ได้หรือ <c oughs> โลกสมโอตัดขึ้นก็ได้ มันเป็นโลกที่แตกต่างจะกโลอื่นจะถือว่าเป็นคนถือว่าเป็นโทษอะไรก็ไม่ได้ทั้งหมดเพ้าะเป็นวัตถุมันสุดแล้วเดคนจะใช้เธอก็ถามต่อไปบอกว่าเห็นนิทา,ขานของท่านโปมาว่าคนที่โลกโลกอะไรเขาเรียกเรียกโลกชื่อนั้นโลกโลกที่มีความชนะหรือว่าดาวลมดําคนในที่นี้มีความสุขมาก ถ้าฟังจะไปก็คล้ายๆก,กับศาส,สนาพาษีิอานคือการังสือก,ก็เขียนบอกว่าศาสนาพุทธิอานเนี่ยคนไม่มีคนจนมีแต่คนรวยและคนทุกคนก็สวยมีทรัพย์สินมากบ้านช่องบ้านเรือนโลนและบ้านเรือนโลนทั้งหลายบ้านทรัพย์สินต่างก็ไปตระวางสามไม่มีขโมยขจนมีความสุข แต่ว่าท่านป่เล่านิทานเรื่องโลกของหลุมดํคือดาวหลุมดำท่านเราที่นรกไล่ฟังว่าเป็นคนที่มีกรรมบัสิทธิ์และก็มีพรหมญาณสี่เป็นพื้นฐานก็อยากจะทราบว่าคนในโลกในดาวหลุมดํานี่หลังๆที่อยู่ที่ดาวหลุมดํามีกรรมบัสิทธิ์ก็คนในศาสนาพระศรีอานใ,นใครจะมีสุขมากกว่ากันท่านหลวงก็บอกว่า มันแตกคนละสถานที่หลังรักสำหรับดาวหลุมดำนี่เขาคัดคนมาโดยเฉพาะคำว่าคัดก็ไม่ใช่ดาวคัดคนคัดคนคนคัดตัวเองคือคนที่มาเกิดที่ดาวหลุมดำนี่ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นมนุษยธรร,ธรรมทำที่ทําคนให้เกิดเป็นมนุษย์เคือไหวความตายจากความเป็นคนแล้วก็เกิดเป็นคนแต่ก็ไม่ได้เกิดในชมโพในโลกชมโู ก็มาเกิดในใน,ในประเทศลาหลุมดำนี่แต่จะพาะดีคนที่มาเกิดที่นี่ก็ต้องเป็นคนหนึ่งมีกรรมปริษฐ์ครบถ้วนรายการที่สองมีพรมีหานสี่ครบถ้วนและถึอมาเกิดในที่นี้ก็มีจิตใจรักอยากจะเกิดเป็นคนใหม่เพราะต้องคิดว่าการเป็นคนตายจากคนแล้วก็ต้องเกิดเรินคน จิตใ,ใจได้มีการนึกถึงว่าอยากจะไปสวรรค์อยากจะไปพรมอยากจะไปนิพพานห์ืออยากจะเป็นคนตามเดิมน,นี่กําลังกุศลของคนก็คงไม่มีเฉพาะกรมบดสิทธิ์ไม่มีเฉพาะพรมยายาสี <c oughs> ต้องมีดีขึ้นไปกว่าน,นั้นมีบุญมากกว่าน,นั้นกําลังที่มีความดีสูงอย่างนั้นสามารถจะไปสวรรค์ก็ได้อยากจะไปพรมโลกก็ได้หรือบางคนถ้าจิตใจอาสะอาดอย่างนี้เป็นพื้นฐานแล้วก็สามารถจะไปนิพพานก็ได้ <c oughs> แต่คนประเภทนั้นเขาไม่สนใจจะไปพบอื่นคิดว่าการเกิดเป็นคนนี่มันดีที่สุดก็อยจะเลยอยากจะเป็นคนต่อไปเมื่อมีความดีขนาดนี้แล้วมีวามญาสี่ครบถ้วนมีกรรมสิบครบถ้วนจะเป็นคนในโลกชมพูก็เป็นไม่ได้คือว่าพวกนี้คําว่าเป็นคนหมายความที่เป็นมนุษย์แต่ว่าจะเป็นจะเกิดในโลกชมพูก็เกิดไปได้เพราะมีความดีมากเกินไป โลกชมพูนี่เป็นโลกผสมหมายความว่าคนความชั่วกับมีความดีกับปรากฏทําให้ความดีแต่ความชั่วแต่ว่าโลกดาวหลุมดานี่ไม่เรียกว่าชินโรกเป็นโลกที่เต็มด้วยความชนะชนะความชั่วก็ <c oughs> มีแต่คนปรารถนาดีเท่านั้นต้องมีเฉพาะดีเกิดที่นี่ฉันเมื่อคนประเภทนี้ไม่มีความต้องการเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์แท้ๆที่โลกดาวหลุมดำคุณอยไก็ถามว่าก็มนุษย์ในโลกชมพปูไม่ใช่มนุษย์แท้ๆหรือจะท่าคนชั้นปูว่าลอดูลกดักษณะท่าทางของคนในโลกดาวดาวหลุมดำก็มีแขนมีขามีอนการสามีสองเหมือนกันแต่งงานมีผัวมีเมียเหมือนกันมีบ้านมีช่องกินและตาแก่แก่ตายเหมือนกันทุกอย่างก็เหมือนกันหมดทําไมถึงไม่เรียกว่ามนุษย์ ท่านปู่ก็บอกว่าคําว่ามนุษย์แปลว่านผู้มีใจสูงนั่นก็หมายความว่าเขาต้องไม่ทําชั่วไม่ละเมิดกรรมบทสิธิ์ไม่ละเมิดภมหาสีมนุษย์ทุกคนจริงๆมนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เขต้องปฏิบัติอย่างนี้สําหรับในโลกชมพูของเรามีความประพฤติไม่สมาำเสมอกันไม่ได้คนคนเดียวก็เหมือนกัน คนคนเดียวกันบางครั้งในช่วงเช้าถึงเที่ยงเป็นคนที่มีสิลบริสุทธิ์มีสรมหานสี่แต่ตอนบ่ายกลายเป็นคนใจร้ายและเมื่อสินไม่ตั้งใจทรงสมมีหานสิบอย่างนี้กรมี <c oughs> บางคนก็นิยมทําความชั่วมากกว่าทาความดีเห็นว่าคนนี้ก็ทำบุญแตงกุศสให้การนาษาสินเจริญภาวนาฟังเทศเป็นคนข้ามคืบไม่ทันสมัย ตัวเองทันสมัยทุกอย่างทรัพย์สินมีทรายสะสมไว้เพื่อความร่ำรวยรรการบริจาคทานเพื่อผลความสุขในวันหน้าไม่มีการเล่าสาศสินก็ทำให้ลงใจสบายไม่มีการเจรียนสมาธิทำให้จิตเป็นสุขไม่มีการเรียนภาวนาเพื่อทำให้ปัญญาบางใสน่เปในคนประเภทนี้มีอยู่พอสมียรเรียกโลกนี้ว่าโลกของคนแต่ว่ยยุคยุระถ้าอย่างนั้น คนในโลกชมพูก็มีสติไม่แน่นอนหมายความว่าตายากความ็นคนจะเป็นจะเป็นสัตว์นรกก็ได้เป็นเปรตสุนทรย์สติสังก็ได้เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรมานิพนธ์ก็ได้ใช่ไหมท่านลุงก็บอกว่าต้องแยกประเภทกันคนทําความดีไปเสวยผลความดีในสวรรค์เป็นต้นคนไข้ควรถึงความชั่วก็ต้องไปนรกเป็นต้นเทก็บอกว่าคนทุกคนมีความจําเป็นเรื่องความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่บังคับบางทีเงินจะซื้อกับข้าวก็ไม่มีจะหาของไปแลกเปลี่ยนกับเขาวันนี้ก็ต้องตกปลาหาเนื้อหาปลามากินต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต <c oughs> คนประเภทนี้บางการก็คิดในด้านความดีแต่ถือว่ามีความจําเป็นท่านปู่ก็บอกว่าถ้าถือว่าการฆ่าสัตว์มีความจําเป็นเพื่อความเป็นอยู่ของตัวเอง เมื่อตายแล้วก็มีความจําเป็นต้องลงนรกเองเหมือนกันไม่มีใครก็ผลักดันื่อไรก็เปลี่ยนเรื่องถามถามว่าท่านปู่เจ้าค่ะในโลกดาวหลุมดําและที่นรกชี่ะโลกแปลว่าโลกที่มีความชนะชนะจากความชั่วที่มีสติตรงเงินข้ามกับความหมดสิธน์ดสติตรงเงินข้ามกับพทมีหามสี จงความดีสองหมดไว้คือพระมหาสีลกรรมบทสิทธิ์ <c oughs> ในโลกโลกนี้มีทรัพย์สิน <c oughs> มีเงินมีทองมีแร่ธาตุสำคัญมีบ้างไหมเพราะว่าในนิทานที่ท่านโปเล่าไว้ไม่ได้บอกไว้เลยว่ามีขุมทรัพย์ที่ไหนบ้างและมีแหวนเงินทองที่ไหนบ้างคอมันแห้งถอาท่านโปก็บอกว่ามีหลาน หลานจะไปดูหรืหลานจะนั่งดูตรงนี้คืออะไรก็เรียนถามท่านอกว่าไอ้การไปดูจะมันดีกว่าหรือว่าการนั่งดูตรงนี้ดีกว่าท่านบ,กกบอกว่านั่งดูตรงนี้ดีกว่าไม่ต้องเคลื่อนไหวอยากจะดูอะไรตรงไหนมันก็ได้หมดแล้วถ้าชี้ดูว่วาจุดนี้เป็นขุมของทองคำํำเธอก็เห็นทองคําเหลืองอร่ามจุดนี้เป็นขุมของเงิน ก็เห็นเงินแผ้วราจุดนี้เป็นจุดของแก้วและท่าต่างๆอธิบายหมดเป็นประเทศเงินโลกที่มีความสมบูรณ์ที่สุดซึ่งที่ปราจนามีทั้งหมดทุกอย่างแล้วท่านให้ดูบ้านทุกุกหลังคนทุกๆคนที่จะมีความประพึติที่มีความเป็นอยู่บ้านทุกหลังเป็นตึกหมดและภายในบ้านมีเครื่องประดับประดาสวยสดงดงาม ความเป็นอยู่ง่ายๆมีผักเป็นอาหารมนผ้าพื้นน,น,นานๆจะกินเนื้อสัตว์สักทีเ้ื่อความว่าคนโลกนี้เป็นคนที่มีความสุขจิตใจเพื่อหวังจะการในการเบียดเบียนซึ่งกันและกันก็ไม่มีย็ไลก็ถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นคนประเทศนี้ในเ,เมื่อเขามาีชีวิตทรงตัวแบบนี้แล้วมันนานแสนนานกขจะตาย อายุไขท่านทราบจากที่ทานมาว่า,ายุคไข่ทาต้องเมื่นสองพันปีใช่ไหมท่านหลวงก็บอกว่าใช่ไ <c oughs> <c oughs> ล่ตัวไล่ก็ไม่ถามเนี่ยปู่ใหญ่ว่าท่านปู่เจ้าคะกราบท่านแล้วก็ถามถามว่าท่านปู่เจ้าคะคนในโลกดาวหลุมดํามีอยากจะทราบว่าในบัญชีท่านปู่มีไหมท่านปู่ก็มองหน้าทิศแล้วก็นึกเขาเลยพูดบอกว่าเอเอหนู เองพูดกับลงเล็กกัไมสบายทำไมหันมาถามลงมาปูใหญ่ผมไม่พูดกับปูเล็กนะเอ็ก็บอกว่าเห็นท่านปู่ใหญ่นั่ง,งว่างเจรงๆเหงาเอ็งก็บอกว่าไม่เหงาฟังเจ้ากับปู่เล็กก็คุยกันปูก็ฟังเพลินๆดีเพราะเวลานี้จะพักงานจุไรก็อยากบอกว่าถ้า,ถ,า,ถ,าถ้าถ้าไปถามนั้นปูใหญ่จริงก็อยากจะทราบถึงบัญชีบัญชีเขาและปู่ใหญ่เนี่ยมีแล้วก็คนทั้งโลกเห็นไหม ท่านปูใหญ่บอกว่าไม่ใหญ่คนทั้งโลกคนทุกโลกก่คนทุกโลกที่มีอยู่ในจกักรวาลนั้นทั้งหมดจะเป็นโลกดาวหลุมดําก็ดีโลกใหญ่ใกล้เคียงก็ดีโลกมนุษย์โลกที่เธออยู่ก็ดีโลกวิญญาณโลกเครืองคันโลกวสนโลกไหนก็ตามที่มันมีคนที่ไหนมีคนก็ทําความดีก็ทําความชั่วย่อมปรากกฎธรรมชาติเขาโปรหมดใจก็ถามว่าถ้าอย่างนั้น คนในชี่น Saint ar, so. so says, the affe, the we ั้นโลกแโลกดาวหลุมดำที่อยู่ในบัญชีดำเขาไดนปู่มีไหมท่านปู่เราชอบใจไม่เห็นหลานนี่มันฉลาดจริงๆมันรู้ได้ยังไงบัญชีดำบัญชีแดงอะไรก็บอกว่าหนุนดาวดาวเจ้าค่ะบัญชีดำหมายถึงมืดเคืือร่มใจดำท่านปู่็็บอกว่าไม่มีบัญชีที่บันทึกความชั่วพื่อลงโทษ พราอคนในโลกหลุมดําอันนี้ไม่มีเลยว่าทุกคนเขาไม่ทําความชั่วทางด้านจิตใจบางครัง้งอาจจะมัวบ่องไว้บ้างนิดนิดหน่อยจะมีคนในโลกหลุมดำจริงๆก็มีสภาพไม่เสมอกันนักคนที่มีบรารมีเครื่งคัดสร้างความดีในมนุษย์โลกก่อน ตั้งใจทาความดีอย่างเคร่งครัดไปเกิดในโลกหลงดําก็มีความปกติในการปฏิบัติทำสองหมดในภูมิหานสี่กับกำหนดสิ์บางคนที่ปฏิบัติเฉพาะ,พาะกับแพ่งใ่ก็หมายความอยู่ในโลกมนุษย์ความชั่วก็มีความดีก็ปรากฏแต่ว่าโดยปกติแล้วจะทําความดีจะนิยมประพฤติปฏิบัติในในใน, <c oughs> ในกำหบดสิทธิไใ้จิตใจน้อมอยู่ในพูมิหารสี่ที่อย่างนี้เป็นปกติแล้วก็เผลอบ้าง บางครั้งก็เผอบางครั้งก็ไม่เผอบางครั้งก็ทําได้บางครั้งก็พลาดแต่ว่าเวลาจะตายจิตใจคิดถึงคุณธรรมทั้งสองกลุ่มนี้และจิตใจตั้งตั้งหรือว่าถ้าตายจากความเป็นคนอะไรเขาเกิดเป็นคนใหม่ให้มันรวยกว่านี้ให้มันสวยกว่านี้ให้มีความสุขมากกว่านี้คําว่านี้หมายาถึงัวโลกชมโพคนประเทนี้ตายจากโลกชมพูแล้วก็มาเกิดในโลกดาวหลุมดํา ดังนั้นคนประเภทนี้เวลาปฏิบัติความดีในสองมือก็ฟ้องเอาแฝงไปบ้างจะทําแบบบางครั้งมีการสนเสร่อใจนิดหน่อยไม่เรียบร้อยนักธต็กิจเป็นสุขปฏิบัติแบบวิ่งโน,น่นมีมากหมายความมีความสมบายใจราำไสก้กรรมบิทธิ์กับบริหารสี่เวลานี้มากกว่าจิตใจกบฟ้องเอาอแฝงก็ถือว่าคนในโลกนี้มีกําลังใจไม่เสมอันนั่นหมายความปฏิบัติในกรรมบิทธิ์อย่างเคร่งครัดยังดีอยู่ อย่างกลางมีอยู่อย่างอ่อนน้ามีอยู่แต่ไม่ขาดทุเ <c oughs> รก็าถามท่านปู่ใหญ่ต่ว่าคนทั้งทั้งโลกนี้ถ้าตายแล้วจะไปไหนท่านปู่ก็บอกว่าขึ้นชื่อว่าตายแล้วจะไปไหนเนี่ยก็กเป็นเรื่องของกําลังใจองแต่ละคนเพราะว่าโลกนี้จริงๆแล้วคือปฏิบัติความดีเต็มตรานั่นคือหมายความมีรหมิาสี่ครบถ้วนนี่มันมีความดีทุกอย่าง สิงก็บ,บริสุทธิ์สมาธิต่อสองตัวปัญญาก็ฉลาดแต่ว่าคนก็ต้องอาศัยบาร,รมีถ้าบาร,รมียังไม่แต่ก็จริงๆจะต,ต้องเป็นไหวายเกิดในวัฏฏะคนใหญ่จริงๆเขาจะได้เกิดบนสวรรค์ก่อนเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างทะไรก็ถามว่าพรหมต้องอาศัยชานด้วยคนในโลกนี้มีชานนอเจ้าคะ ท่านปู่ก็บอกว่าการที่เขาส่งความดีไปโพติอย่างเครื่องครัดน่เป็นชาในพรมิหารสีกับชาในศีลาน,า,านิติกรรมฐานทั้งหมดสิ่งก็คือสิ่งถ้ากาลังใจเป็นชาเขาตายเพราอาศัยชาเป็นพื้นฐานเขาก็ไปจะเกิดในธรรมโลกนายจุไรก็ถามต่อไปว่าถ้าย่างเขาจะกลับมาเกิดในมนุษยโลกในโลกชมพูอีกไหมท่านปู่ก็ตอบว่าคนที่ต้องกลับมาจากโลกชมพูก็มีเยอะมีไม่น้อยเหมือนกัน เพราะกำลังบุญของคนทุกคนจะไม่เสมอกันบางคนก็ไปสวรรค์เรื่อยไปไปรวมรรคแล้วไปนิิพานเลยอย่างนี้ก็มีมากบางคนก็ต้องหนกลับอาสู่โลกชั่วโพอีกแต่บางท่านไม่กลับเฉพาะโลกชัวโพเลยลงนรกไปก็มีทุไทก็ถามว่าในเมื่อเขาทาความดีทุกอย่างยมงอในกรรมหมดสิ้แล้วก็พึงยานสีไม่น่าจะไม่เกิดจะมมลงมรรคไม่น่าจะลงนรก ท่านปู่ใหญ่เขาบอกว่าอาศัยกรรมเก่าหลานรักขณะที่เขาก่อนจะตายเขามีทั้งความชั่วก็มีความดีก็ปรากฏแต่เวลาก่อนจะตายจริงๆใกล้จะตายเขาทรงพรมีหางสีและทรงกำบอสิบบนตัวนี้มีความเข้มแข็งนำเข้าไปสู่โลกหลุมดาวหลุมดำก่อนถ้าอยากเกิดมนุษย์คนจะดาวหลุมดำแล้วเขาก็เขาก็ไปเกิดบนสวรรค์บ้างปเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างและเป็นสมบ้าง ตอนนี้เมื่อบนบารมีอนั้นหย่อนลงเวลาที่เขาเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้เป็นพรมไม่สั่งสมบารมีต่อมีความสุขเ่เมาในความสุขเมื่อบุญความดีขาดตอนตอนนี้ต้องลงมาโลกชมโพและจะมีหลายๆคนเพราะใช้บาปเก่าสนับหุนให้ผลอย่างแรงพุ่งหลาวจากพรจากเทวดาจากนางฟ้าลงนรกทันทีก็ไม่เยอะเพราะว่าคนที่ไปที่นี่ไม่ใช่บริสุทธิ์ตั้งแต่ต้นเสมอไป เป็นลายฟังท่านปู่ทั้งสองแล้วก็รู้สึกขอบคุณท่านก็ถามใี่ปู่ต่อไปว่าหลังจากนี้ไปแล้วท่านปู่จะมีการสอบผลอะไรไหมท่านปู่ก็บอกว่ามีเธอถามว่าคนที่มาคอยการสอบสลของท่านปู่นี้เป็นคนที่มีโทษทุกคนหรือเปล่าท่านปู่ก็บอกว่าทุกคนก็ท,ทําทำด้านความดีและความชั่วจะต้องสอบสวนกันถ้าใครนึกถึงความดีได้ก่อนเข่ไปสวรรค์ ใครนนึกถึงความดีไม่ได้เลยไม้แต่จะความชั่ว,วอย่างเดียวยอมรับความชั่วอย่างเดียวก็ไปอาบายภูมิไม่ใช่นาทีขีโปู่จะส่งไปเป็นกฎข้องกรรมของเขาจะส่งไปทีอะไรก็ถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นเวลาที่ท่านปู่จะทําการสอบสวนถึงหนอย่างท่านปู่มองดูเวลาก็บอกว่าถึงแล้วหลานท่าน,นปู่ก็ปู่ทั้งสองเขาทาง,งานต่อไปที่อะไรก็ลาจนกลับอรบันดาานพุทธบริษัท เป็นอนว่าเทศนี้เป็นเทศปิดรายการเทพหน้านี้เป็นหน้าปิดรายการหนังสือฉบับนี้คือว่าืออันเล่นเล่นดีสิบสองเรื่องราวต่างๆที่เป็นมาทั้งหมดเป็นเรื่องนิทา,ขานของบรรดาเจ้าพุทธบริษัททุกท่านอ่านก็ดีฟังก็ดีขอยนึออกว่าฟังนิทานอ่านนิทานก็แล้วกันตอนนี้ไปขอลาทุกท่านขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์พุ่นผลจงมีแบบด่บรรดาเจาพุทธศาสนาทุาน,ทน้นรับฟังละผู้อ่านทุกท่านสวัสดี